ครับผม มาลองมาติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย เป็นไงน้อ หลังแรกนี่หมานบ่น้อ ใส่ไว้แต่มื้อวานนี่พี่น้องเอ้ย มีโตบ่น้อ เป็นยังไง น้ำคือใสๆ ติ่งๆ มิดซีเรียพี่น้อง หลังแรก โอ้ย ปูบ่ให้บ่น้อ ปูนี่ มาเบิ่งหลังที่สองพี่น้องเอ้ย ว่ามันต้องใส่ไว้จัก 8 คืนบ่ มันจะค่อยมายาม มันค่อยมีโตให้ โอ้ย หลังที่สองก็มิดพี่น้อง คือเป็นจั่งซี้วะ โอ้ย มันก็บ่เป็นท่าแล้วเว้ยแนวนี้ มันก็บ่เป็นกล้าวแล้วเว้ย โอ้ย หลังจากสองหลังผ่านไปพี่น้อง มิดซีรี โอ้ย หม่องไหนมีปลาไหลเนาะ สิไปหาใส่ดีๆ เบิ่ง หมานบ่น้อปลาไหลเนี่ย เอาหลังที่สามพี่น้อง จักสิคือบ่คือดอก เบิ่งหม่องใส่ก่อน โอ้ย แนวใดดอก เบาแวง โอ้ย มีแต่ตุ่ม มีปลาเด้อเดี๋ยวนี้ มีแต่อีจู้ แนวใดวะ ใส่บ่เป็นบ่หึ เบิ่งในคลิปเขาเจ้าก็ใส่จั่งซี้เด้ล่ะ โอ้ เบิ่งหลังนี่ดูบัดนี้ สองหลังอยู่นี่ สามหลังอยู่นี่ โอ้ ใส่ติ่งๆ มิดซีรี โอ้ย มันก็บ่แม่นเลย มันบ่มีปลาไหลเด้นี่ โอ้ เขามีมันเข้าแล้วป่านนี้ มาลุ้นอีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ กูได้ผัดอ่อมซะบ่เนาะ บ่ได้ผัดได้อ่อมแล้วนี่ มิดซีรีจั่งซี้ มีแต่ตุ่มเป่าพี่น้องเอ้ย จู้เป่า มันก็จ้อยจัดบักขามหวานเท่านั้นแล้วแนวนี้ โอ้ย บ่ซ้ำบ่เว้า เฮียก็ว่าหมักอยู่นะ สูตรเด็ดอยู่เด้ล่ะ ไอ้บักหอยเชอรี่หมักใส่กับเลือด เลือดงัว เลือดหมูพุ้นนี่ โอเค พี่น้อง ไปติดตามกันเบิ่งอีกห้าหลัง มันยังมีลุ้นอยู่ดอก ยามมื้อเช้าอยู่ชลบุรีก็บรรยากาศดีอยู่ครับผม อ๋อ พายุสิเข้าฝนสิมา ทางนี้ก็เป็นลานตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เป็นป่าอยู่ครับ เพราะว่านั่นผมอยู่ชลบุรีครับ แหลมฉบัง มาตั้งแต่พุ้นละ อีสาน มาตั้งแต่คนอุดรผมนะ โอ้ เห็นแต่มันจอดตั้งแต่เมื่อวานนี่เด้ รถมอไซค์คันนี้ คนไปทางไหนวะ มันขี่ฟูน้ำแล้วบ่ พี่น้อง เอาไปเบิ่งแกก่อน ครับผม ยามหลังที่หก โอ้ แกย่างอยู่ตัวนี้ แกเฮ็ดหยังวะ โอ้ แกย่างได้ตัวนี้แม่หม่องนี้ ใส่ละอีกหลังหนึ่ง โอ้ กูใส่ไว้ใส่นอบัดนี้วะ มันหลงหม่องแล้วบ่ โอ้ มันย่างได้ตัวนี้พี่น้อง ผมก็บ่เคยมา มันก็จะเก็บผักเก็บหญ้าอยู่พุ่น โอ้ พี่นางที่ได้ย่างสำรวจคือกันเด้นี่ แต่ก็บ่กล้าดอก ย้าน มา พี่หลังหนึ่งพี่น้อง แนวใดน้อนี่ ได้อยากได้กินบ่น้อ แต่เบิ่งหลังใดคือเบาแวง โอ้ มิดจีรีพี่น้อง ซ้ำบ่เว้าแล้วเว้ย มาเบิ่งอีกหลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ย มานายได้บัดนี้ เสล่ะ นี่หลังนี่ แป้นปิดไว้นี่ ย้านเขาเห็น ย้านซุมมาลักยาม โอ้ โอ้ บิวแวง แม่งเอ้ย โอ้ เรือยอชต์ผู้ใดมาอยู่นี่ โอ้ เรือยอชต์ผู้ใดมาอยู่นี่ ห่วงยางตัวนี้ นี่พี่น้อง โป๊ะอีกแล้วนี่ มาหลังนี่ อยู่แว้งพี่น้อง โอ้ เรียบร้อย บ่เป็นหมานดอก บ่ได้กินดอกมื้อนี้ บ่ได้แหบ อีกสองหลังพี่น้อง โอ้ย บ่คือดอก ใส่ 10 หลัง ที่บ่ได้กินปลาไหลดอกมื้อนี้ มื้อหน้าพุ้นละเบิ่งทรง บรรยากาศมันก็ได้อยู่เด้ล่ะ เบิ่งทำเลด้วยล่ะพี่น้องเอ้ย แต่จะมีปลาไหลก็ยังอยู่เด้ แต่ผัดบ่มีแหม ข้อยก็งึดอยู่ เขาไปกินเบิดแล้วบ่ เบิ่งดูหลังนี่ เป็นไงน้อหลังนี่ หมานบ่น้อ อึบอึบ ปึ๊ด มิดซีรี โอ้ย มันก็จ่อยจัดแล้วเนาะ จั่งใดล่ะ เอาไปอีกหลังนึงพี่น้อง วันนี้รุ่นหลังสุดท้าย โอ้ หลังสุดท้ายเด้บาดนี้พี่น้อง ท้ายสุดและสุดท้ายแล้วบาดนี้ มันเป็นแต่มีปลาไหลคือหยังนี่ แต่มาหาดบ่มี มา โอ้ย เตรียมของอาญาให้นะเว้ย บ่ได้จักตัวมื้อนี้ โอ้ย บ่นายเด้ มาเงือดเด้บาดนี่ โอเคพี่น้อง จั่งใดผมก็สิมาใส่ให้เบิ่งอีกคือเก่าละพี่น้อง มันได้บ่ได้ก็สิบ่ถอยกันแล้วกันละ บ่มีถอย มีลงคลิปให้เบิ่งจั่งซี้ตลอดไปแล้วพี่น้อง มีเริ่มทำกิจกรรมคลิปแล้ว โอเคพี่น้อง สวัสดีครับผม